โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมอดหลับอดนอนมานะครับผมก็ได้เจ้า Bear King เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยหาจากการที่เราเนี่ยไปลง raid หนึ่งนะครับทุกคนครับอ่ะตอนนี้ก็มี raid มาเป็นสอง raid แล้วเนาะอ่ะอันนี้ก็จะอยู่เป็น raid แรกนะครับทุกคน raid แบบว่าก็คือเป็น raid แรกของเกมนั่นเองนะครับก็คือเจ้า Bear King ตัวนี้เนาะเป็นระดับ mythic นะฮะทุกคนตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นเขาดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะฮะอืมเดี๋ยวนะจริงๆผมมีของที่สามารถ อีโวเขาได้นะครับ เดี๋ยวนะแต่ที่ความเนี่ยผมไม่มีเจ้า กิฟตรงนี้แล้วก็ไม่มีลูกเต๋าอะไรตรงนี้ด้วยนะฮะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เออมันก็เลยแบบว่า ทำไม่ได้นะฮะทุกคนครับผมก็เลยคิดว่าผมขอติดทุกคนไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวเปล่าๆเขาก่อนละกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะกดใช้งานเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไป Infinity แล้วกันนะครับไป Infinity แรกเดี๋ยวเรามาลองวางหมีกันดูนะครับทุกคนครับเขาวางอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองวางกันดูแล้วก็มาดูการโจมตีเขาดูเนาะนี่คือหน้าตานะครับนี่ฮะเขาโจมตีโอ้ เฮ้ยตีสถา คือเขาตีติดสถานะเลือดไหลด้วยนะทุกคนเห็นไหม โอ้ เฮ้ยผมชอบว่ะ เฮ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เวลาตีแล้วแบบเลือดจะแบบลงเรื่อยๆเลยอะ ใช้ได้ ไหนตีใหม่ นี่ดูเลือดไหลฮะ โอเค อารมณ์เหมือนนัดเสือฮะทุกคนเวลาตีติดไฟอ่ะมันก็จะเหมือนแบบเลือดค่อยๆไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวนะทุกคนจะได้เห็นชัดๆน่าจะตุยไหม นี่เห็นไหมทุกคนครับ สถานะเห็นไหมโดนเผา โอเค อัพต่อฮะหมีเป็นเลเวลสองนะครับ ปึ๊บการโจมตียังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนครับไป เลเวลสามนะฮะการโจมตีแบบใหม่เรียบร้อยแล้วฟึบ อ่ะเป็น Full เอ โอ อี ในวงของเขานะ อ่าเห็นไหมเลือดไหลเลือดไหล เลือดไหลไม่หยุดเลย อู้ นี่ โอเคอัพต่อฮะ เลเวลสี่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการโจมตีนะ อ่ะเลเวลห้า การโจมตีแบบใหม่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห ดูฮะ โอ้โหโคตรเท่เลย อัพต่อฮะ เวลหกก็คือยังโจมตีปกตินะครับต่อไปเวลเจ็ดนะครับการโจมตีแบบใหม่นะครับอัพไปเลยแล้วกัน นี่เป็นโจมตีแบบยาวๆอย่างนี้เลยเส้นตรงนะครับโอ้โหเฮ้ยเขาปล่อยอะไรวะเวลแปดคือยังโจมตีแบบเหมือนเดิมนะครับเวลเก้าโจมตีแบบใหม่เรียบร้อยแล้ว ฟึบ อ่ะดูเวลเก้านะโอ้โหดูโอ้โหทุกคนดูวงดิ วงโจมตีแบบ โคตรโกงอ่ะเฮ้ยมันฟูมากเลยนะมันฟูหมดเลยอ่ะ อัพต่อฮะเวลสิบ ยังปกติเวลสิบเอ็ดโอ้โหวงใหญ่กว่าเดิมทุกคนดู นี่คือเป็นหมีธรรมดาที่ยังไม่ อีโวนะเออ คือ passive ผมก็ไม่มี stat ก็ไม่ได้ดีด้วยนะคือไม่ดีเลยอะ แต่คือแบบให้มันโกงมากเลยอะ เฮ้ย คือถ้ามี Almighty buff ศูนย์จุดหนึ่ง คือแบบผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่โคตรโกงแล้วคือไม่ได้เป็นตัว shiny ด้วยนะทุกคน คือถ้ามันเป็นตัว shiny มี buff Almighty Evo stat สวยๆคือโคตรโกง โอ้โห เฮ้ยเป็นตัวที่โคตรน่าเล่นเลยผมบอกเลย โอเคหมีก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็สามารถไปหาได้นะครับใน rate เก่านะ เออยังมีเวลาเก็บอยู่เนาะทุกคน